มื้อนี้ครับมาถ่าย YouTube ช่อง YouTube ผมเองครับฟ้าภูมิแอนไลท์ครับพี่น้องติดตามผมเด้อ มื้อนี้มีลูกน้อยครับเล่น สอดแจ้งเด้อครับพี่น้องมื้ออื่นประถมครับ โอ้คนก็หลายครับพี่น้อง คนแน่นเลยครับคนแน่นเลยครับ คนหลาย
แต่ว่ามันก็มีคนแล้วว่าจะสั่งของพรุ่งนี้
โอ้ งานกลองยาววัด ดังครับจากวาปีสารคามเด้อพี่น้องมื้อนี้ มี ทราบว่ามื้อนี้มี ลูกน้อยครับพี่น้อง ม่วนแน่นอนครับคนก็หลาย ดังโอ้ ถ้าแม่นคักพี่น้องครับ ฟิล์ม80เต็มจอ80เสีย คุณ
อันนี้ร้านอะไร อันนี้ร้าน
โอ้คนขาย
งามเลยครับงามอีหลีเลยครับผมเรื่องมันเลยชอบประไดเลยครับผมเขาไม่ก็ฝากลูกฝากร้านครับผม
ครับ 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 ร้านหลายอย่างครับพี่น้อง มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง มี ปฐมบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นมาคัดพี่น้องงานกลองยาวเรา
เรียบร้อยค่ะรอบนี้ค่ะ วิ่งคนเดียวค่ะโกทั้งเดียวเลือกได้ทุกตัวได้ทั้งลานค่ะ
จากวันที่ 25 บ่มีงานครับวันที่ 25
เก็บกัน2 คน 2 กระขึ้นไป พอเข้ามารอบนี้แจกต่อนะคะ
YouTube ผมบ่มีงานครับมีงานวันที่ 26
ลูกแรกค่ะ หมายเลขแรกค่ะ ลูกแรกหมายเลขแรกค่ะสองหลักค่ะ
แล้วก็
สองตัวหมายเลข12เบอร์แรกค่ะ
ได้นะคะดอกละตัวตัวดอกเลยจ้า
เบอร์ 12 ค่ะหมายเลข 12
ครับ
ตัวดอกเดียวเลยนะคะดอกละตัวตัวดอกเลยจ้า
หมายเลข 12 นะคะเบอร์ 12 12นะจ๊ะหมายเลข 12 นะคะ
ก็แม่นคักครับพี่น้องคนก็หลาย
หมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวนะคะหมายเลข 7
โอ้ผู้สาวผู้สาวหลายครับพี่น้องเรา
เบอร์7หมายเลข 7
มื้อนี้บ่ต้องห่วงครับงานกลองยาว
หมายเลข 7นะคะเบอร์7
รับรองครับม่วนแน่นอนครับ
มาได้นะคะดอกเดียวได้เลยดอกละตัวดอกละตัว
ก็มีแต่ของเล่นครับมื้อนี้
มาได้นะคะดอกเดียวได้เลยดอกละตัว
งานกลองยาวครับพี่น้อง แต่ผมสิพาไปเบิ่งอยู่หน้างานครับ
ดอกเดียว23ดอก50ค่ะดอกละตัวเลย
นี่อยู่หน้างานอีกครับพี่น้องพุ่น
มาได้เลือกได้นะคะดอกละตัวดอกละตัว
อัน
มาดอกเดียวได้เลยค่ะดอกละตัวเลย
โอ้ขายปลาหมึก ช่วง
มาได้เลือกได้นะคะ
ขายดีแน่นอนครับ
ดอกเดียว23ดอก50 บาทค่ะดอกละตัว
นี่ก็แม่ค้าแม่ขายครับพี่น้อง
ดอกละตัวตัวละดอกค่ะดอกเดียวเลือกแล้วนะ
แม่ค้าแม่ขายก็ ขายดีมันมีหยังเนาะ เราสิได้ไปเบิ่งป้ายครับ พู้นอิหยังแน่นอนนะครับ อิหยังแปลกหลายอย่างครับพี่น้อง มื้อนี้มีนกน้อยนะครับพี่น้องนกน้อยครับนกน้อย มื้ออื่นประถมครับพี่น้องมื้อนั้นมื้อคืนนี่มนต์แคนแต่ว่าวันที่20มื้อนั้นมื้อเปิดงานเนี่ยเบียร์พร้อมพงษ์แล้วก็คอนเสิร์ตอิหยังน่ะ ครับหลายอย่างครับมื้อสุดท้ายแล้วครับปฐมบันเทิงศิลป์มื้ออื่นครับ ครับพี่น้องเราก็สิได้ชม หน้างานครับพี่น้อง ผมจะข้ามไปถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้เดี๋ยวครับ โอ้ แม่นคัด ครับโอ้แต่มันคัด งานวาปีผมนี่ยอมรับว่า ผมยอมรับว่า งานดังแน่นอนครับ มื้อนี้ ครับ โอ้ มีหยังแปลกหลายอย่างเลยครับ คุณ สุดยอดเลยครับ
ใจบุญละเธอ
โอ้
ความสวยไปกับอ้ายบอก เดี๋ยวฟังใหม่อีกรอบ
มื้อนี้ก็เป็นงานกลองยาวครับพี่น้อง มื้ออื่นก็ปฐมบันเทิงศิลป์ครับสิได้ถ่าย YouTube ให้เบิ่งครับ นี่ครับพี่น้องมีฮอดโรงเบียร์ด้วยครับพี่น้อง มันเป็นแปลกๆครับพี่น้องคุณ ผมว่าเป็นแปลกๆ แปลกๆโอ้ งานกลองยาวแต่มันคักคักพี่น้องเฮา คักคัก โอ้งาน แปลกๆมีหม้องนั่งหม้องเซา สบายโอ้ เบียร์กดพร้อมวะ เดี๋ยว พี่น้องเฮาสิได้เข้าไปในงานล่ะครับ ไปถ่ายในงานอีกเที่ยหนึ่งเด้อครับพี่น้อง